ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่ อนาคตที่เลือกเอง Wonderful Kids Wonderful Days ให้ทุกวันเป็นวันของเด็ก
เอาของรางวัลไหมมาเร็ว
ไม่ต้องกลัวนะคะ
พี่ไม่กัดฉีดยาแล้ว
อุ้ยไดโนเสาร์น่ารักมากเลย
โอ้ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ตัวเนี้ยขอได้ไหมอ่ะ ชื่ออะไรครับสุดหล่อ
ชื่อดีนครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบครับ
สิบขวบ
อุ้ยเด็กมากเลย
เด็กมาก
ก็ตอนนี้มีความใฝ่ฝันอยากเป็นอะไรในอนาคตครับ
อยากเป็นราชาโจรสลัดครับ
อะไรนะครับ
อยากเป็นราชาโจรสลัดครับ
ราชาโจรสลัดเลย
โอ้ น่าสนใจ
ไม่มีผิดนะคะ ความฝันความใฝ่ฝันเราอยากเป็นอะไรก็ได้หมดเลย
ใช่
ก็วันนี้มาที่นี่เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง happy ปะ ที่นี่มันเป็นยังไงบ้าง เล่าให้คนดูฟังหน่อยได้ปะ
ได้ของเยอะครับ
ได้ของเยอะ เนี่ย น่ารักเลยอะมาจากบูธไหนเนี่ย
เอ่อรู้ข้างหลังครับ
ข้างหลัง ใกล้ๆเลย
ตั้งชื่อ มีตั้งชื่อให้มันยังครับ
ยังครับ
โอเค มีอะไรอยากจะฝากบอกกับเพื่อนๆทางบ้านไหมมองตรงจอสีฟ้าเลย มีอะไรไหม ว่าไง บอกไปเลย
เออ อยากให้มาที่นี่ครับ
อยากให้มาที่นี่ มาที่นี่ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆน้องหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมานะคะ ที่นี่กระทรวงพมนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาของรางวัลฝั่งนู้นเลย
รับของรางวัลนะ